เหมือนจงใจโกหกเหมือนจงใจแบบสร้างเรื่องขึ้นมาแต่พี่ไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นยังไงแล้วคือตอนเนี้ยเองก็ซวยต่อจากเขาที่เองไปเช่ามาแต่พี่ไม่รู้หรอกว่าเองไปเช่าจากใครมารับสภาพแล้วกันเนาะพอเองก็เช่าเขามาจริงอ่ะเองก็ไปหาโจรมาให้ได้อะเองก็รับผิดชอบกับพี่อ่ะ
พี่เกตอยู่ไหมคะ
ครับอยู่ครับ
อ๋อคนเนี้ยเขาคนเนี้ยค่ะเบอร์ที่ ที่ที่ให้อะที่หนูให้
คนไหนครับ
เนี่ยคุณคุณผู้ชายใส่หมวก
ผมครับพี่ผมครับ
อืมคือคนนี้ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
อืม เองอยู่แก๊งไหนน่ะ
อยู่อันวิวครับพี่
อยู่อันเวล มีมีอะไรจะบอกพี่ปะ
อ่าคือเมื่อวานอ่ะมันเรื่องรถหลุดใช่ไหมผมไปแจ้งมาแจ้งมาแล้วก็คือผมเช่ารถกับคนชื่อเบอร์ หกแปดสามสาม
ไม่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 ใช่
ปึ๊บพอผมเช่า
คุณผู้ชายที่อยู่ในประเทศคนนี้คนนี้
ดิ ไม่ใช่แบบนี้เลยปะหน้าโรงพักไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่หรอไม่ได้พูดพูดแบบนี้ปะ
อ๋อหน้าโรงพักเมื่อคืนใช่ผมผมไปครับพี่หน้าโรง
ไม่รู้พี่ผม
ไปสองคนเลยไม่ใช่หรอ
พักเมื่อคืน
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยพี่
ก็
เออเองก็ไปไม่ใช่หรอ
ใช่ครับใช่
เออเองบอกว่าเองโดนปล้นถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
เออ แล้วถามหน่อยตอนที่ถามอ่ะบอกว่าโดนปล้นอ่ะ แล้วทำไมเองถึงจะเองเองถึงไม่พูดอะว่าเองอ่ะเช่าคันนี้มาต้องรอให้มานั่งตาม
คือคือไม่รู้ครับพี่เพราะว่ามันมันรถหลุดไปอ่ะถ้าผมไปแจ้งความมันก็ผมไม่รู้ทะเบียนอ่ะ
ฮะ มัน มันจะไม่รู้ได้ไงก็เองพวกเองเป็นคนเช่าเอง เองเป็นคนเช่าจากเขาเอง แล้วเองพอเช่าเสร็จประกาศหมายจับพวกเองสองคนก็มาหน้าโรงพัก พอมาหน้าโรงพักเสร็จเองก็พูดกับพี่บอกพี่ผมก็โดนปล้นเหมือนกัน อืมแต่เองไม่ได้บอกว่ารถคันเนี้ยเองเช่ามา
ก็คือผมนึกว่าเขาเขาจับโจรได้พี่ผมเลยไปหน้าโรงพัก
อืมเองอยากคิดว่าเขาจับโจรได้ไงพี่ถามหน่อยเองเองไม่พูดกับพี่สักคำหนึ่งเลยว่าเนี่ยรถคันเนี้ยพี่ผมทำหลุดนะ อืม เองไปแค่บอกว่าเองโดนปล้นเหมือนกัน เหมือนร้อนตัวอะ เหมือนไปหน้าสอนอร้อนตัวอะ แล้วตอนที่โทรศัพท์ไปทำไมไม่รับ
ผมเหรอพี่
อืม
ผมผมเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาอะไรเองก็ยังอยู่หน้าสอนอพี่อยู่เลย
อ๋อ
อันนั้นมันคนละเบอร์พี่
อันอันนี้ผมเบอร์ห้าแปดห้าสามครับพี่
คือผมผมเช่ามาจากผู้ชายอ่ะ
ผมเบอร์ห้าแปดห้าสาม
อืมก็คือหลายทอดเนาะใช่ปะมันน่าจะประมาณสามทอด ก็คือเองเป็นคนเช่าคนสุดท้ายถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อืมแต่มันก็ซวยตรงที่ว่าไอ้รถที่เองเช่า มันมาปล้นพวกพี่
แต่แต่ผมมีพยานนะพี่ตอนที่ผมโดนขโมยรถอ่ะ
อืมไม่เองไม่ได้บอกกับพี่ดิ เองไม่ได้พูดกับพี่แบบนั้นดิหน้าโรงพักอ่ะ เองไม่พูดเลยว่าเองมีพยานพยาน
ไม่คือคือผมจะเล่าให้ฟังก่อนพี่คือตอนแรกอะผมไปจกแคปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมันมันมีผู้ชายกับผู้หญิงอะขี่รถมา
เองเอง
แล้วคือผู้ชายลงรถมาแล้วก็เหมือนเหมือนมาเอารถพวกผมไปเลยอะแล้วก็บอกว่าขอบคุณสำหรับรถอะไรเขาก็ไปเลยอะ แล้วทีนี้ผมก็ถามผู้หญิงผู้หญิงว่าไม่รู้จักเขาเหมือนเขาให้พามาหารถอะ แล้วเขาขับรถไปเลย แล้วผมก็ไปตามหาเขาแล้วก็ไปเจอเขาไปปล้นเพื่อนผมอยู่ที่งานร้านเทียซิวอะตรงปั๊มอาเทนาครับ แล้วผมก็เลยไปแจ้งความไว้ แล้วก็เห็นตำรวจประกาศหมายเรียกพบผมเลยไปกัน
เองอยู่ใช่ไหมตอนที่พี่เอารถไอ้คันนั้นไปโรงพักเอาไปให้ตำรวจ
อยู่ครับพี่อยู่อยู่อยู่
เอ้ยเอ้ย
อืม
ลงแล้วไหม
แล้วเองได้บอกกับพี่ไหมว่าพี่คันนั้นอ่ะ ผมอ่ะเช่ามาแล้วมันหลุดไป
ไม่ไม่ได้บอกครับพี่
อืม แล้วพี่ถามมาแล้วแบบนี้ใครซวยครับ เหมือนจงใจโกหกเหมือนจงใจแบบ สร้างเรื่องขึ้นมา แต่พี่ไม่สนใจหรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายอ่ะ
อุ้ย
ถ้าถ้าตอนที่ที่พี่ไปแจ้งความอ่ะรถคันนั้นอ่ะมันเป็นของของ SMD นมผง เออก็จริงแต่เขาอ่ะมีพยานปล่อยเช่าให้เอง แต่ SMD นมผงอ่ะก็ซวย
พี่เฟมิน่า
เออเออ
ใช่
พี่เกต
เออเฟมิน่า
ครับ
แล้วแล้วคือตอนเนี้ยเองก็ซวยต่อจากเขาที่เองไปเช่ามาแต่พี่ไม่รู้หรอกว่าเองไปเช่าจากใครมา
เช่าจากเบอร์หกแปดสามสามครับพี่
เออเองก็ไปหารับผิดชอบแบบตรงนั้นเองเพราะสุดท้ายเองเองก็ยอมรับมาแล้วว่าเองไปเช่าคันนั้นมา แล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าเองไปปล้นมา
ฮะ
จริงไหมน่ะเองก็ยอมรับกับพี่แล้วเองอ่ะเช่ามาจริงเองก็ไปหารับผิดชอบกับไอ้คนนั้นเอาเองแต่สุดท้ายเองอ่ะเช่ารถกับคันนั้นมาแล้วคันนั้นมาปล้นพี่
ไม่ไม่ไม่
แต่แต่แต่พวกผมก็โดนปล้นเหมือนกันนะพี่ แล้วผมก็มีหลักฐานที่ผมไปแจ้งกับตำรวจอยู่อะ
มันมันก็ทำกันได้หลักฐานอ่ะ SMD ยิงกูนะเมื่อกี้นะ งั้นก็ เองมีหลักฐานเองก็เอาหลักฐานไป ไปแย้งเอาเองแล้วกันเนาะ เบอร์อะไรนะเบอร์นั้นเบอร์อะไรที่เองเช่ามา
หกแปดสามสามครับพี่
สวัสดีครับ
ก็ ซัมเมอร์ตอนซัมเมอร์ที่ที่เขาให้เช่าคือให้เช่าเบอร์ไหนเบอร์หกแปดสามสามใช่ไหม
ใช่ไหมอันนี้เบอร์หนูใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ย
ใช่ครับใช่ใช่
หกแปดสามสามเบอร์ใคร
เบอร์ผม
อ๋อก็คือเบอร์เรา คือเราเช่าต่อมาจาก
จากแก๊งหนูแก๊งหนูให้คนนี้เช่าแล้วคนเนี้ยก็ปล่อยต่อ
อืม แล้วแล้วเราอยู่แก๊งอะไรอ่ะ
ไม่มีแกงครับประชาชนครับ
ไหนไหนอันเวลลองใส่หน้ากากให้ดูหน่อยดิ สองคนเลยครับ
มีแค่นี้พี่
แล้วมีหลักฐานไหมครับว่าว่าไปเช่าเขามา
มีครับพี่มี
มีครับมีอยู่กับน้องผม
อืม เราก็คือมีหลักฐานด้วยใช่ว่าไปเช่ามาจริงถูกต้องไหมครับ
แล้ว ใช่ครับใช่
อืมนั่นก็ นั่นก็รับรับสภาพแล้วกันเนาะพอเองก็เช่าเขามาจริงอ่ะเองก็ไปหาโจรมาให้ได้อะเองก็รับผิดชอบกับพี่อ่ะ เดี๋ยวพี่เรียกไปที่แลนด์ครับ อ่ะทีไม่ได้วะ
ครับพี่ของครับ
ไม่ใครยิงอ่ะ
เอาแล้วเราไปไหน
คือไม่คือวัดกันตรงนี้แหละ
ไม่รู้ผมไม่รู้เลย
ไม่มาขโมยในแลนด์ได้หรอ
โลโลโลพี่ พี่พี่
ว่าไง ว่าไงต่อ
ซ้อมซ้อมไหม